สวัสดีครับ พบกับลุงเสกอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็มาแปลกหน่อยนะครับ ลุงเสกทำ
เสกได้ทำป้ายวงกลมมอไซค์ตัวเองหายนะครับ
นี่เป็นของเก่านะครับ ปี 66 เนาะจะหมดอายุวันที่ 21 กันยาเดือนหน้านะครับ นี่ของใหม่นี่ก็ได้มาปี 67 นะครับหมด 21 กันยาปีหน้าเหมือนกันเนาะของใหม่ได้มาก็เอามาติดหลังมอไซค์นะครับปุ๊บ หล่นหายนะครับ มันจะซวยอะไรขนาดนั้นนะครับ ทีนี้นะครับลุงเสกคิดว่า ถ้ามันหายลุงเสกจะไปที่ตลอก่อนนะครับ ไปถามว่าเขารับทำให้ไหมเราจะไปแบบไหนก่อนนะครับเท่าที่ดูคลิปมานะครับใน YouTube เขาบอกว่าให้เราไปแจ้งความที่สน.นะถ้าใครทำหายนะครับ ให้เราไปแจ้งความที่สน.เผื่อมิจฉาคนอื่นเขาเก็บไอ้แบบนี้ของเราได้นะครับ เขาจะเอาไปทำวิธีมีลายเนาะอันนี้เราก็ไม่รู้นะเขาบอกมาว่าให้เราไปที่สน.ไปแจ้งความอ่ะเราก็จะไปแจ้งความแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องไปนะครับ มีอะไรบ้างนี่นะครับสำเนารถเรานะครับแล้วก็บัตรประชาชนเราไปแจ้งความว่าเราทำใบต่อภาษีหายนะครับ ให้เขาออกหนังสือให้เพื่อเราจะไปที่ขนส่งนะแต่ส่วนตัวนะครับลุงเสกไม่สะดวกที่จะไปขนส่งเนาะมันอยู่ไกลนะทีนี้เขาบอกว่าถ้าเราไม่สะดวกไปที่ขนส่งนะเท่าที่หาข้อมูลมาให้เราไปที่ร้านไหนที่เขารับต่อใบภาษีทำพรบนะครับ ก็มีค่าธรรมเนียมตามเรทราคาเนาะอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเรทราคามันเท่าไหร่นะแต่ก่อนที่ผมจะไปร้านพวกต่อภาษีอะไรอย่างเงี้ยผมจะ ไปที่ตลอก่อนถามเขาว่าถ้าเราทำตัวนี้หายนะครับ เขาสามารถที่จะไปต่อให้เราได้ไหมเขารับทำให้ไหมนะครับ ส่วนตัวคือเราก็ไปต่อที่ตลออยู่แล้วเนาะต่อใบภาษีอะไรนะแต่ว่าไอ้นี่มันหายนะเคสตัวนี้มันหายเขาจะรับทำให้เราไหมถ้าเขารับทำเรทราคาเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับพื้นที่เนาะเดี๋ยวลุงเสกจะไปถามที่ตลอใกล้บ้านก่อนนะครับ ว่าเขารับทำไหมนะครับ ถ้าเขารับทำปุ๊บ ว่า ต้องเตรียมอะไรบ้าง ถ้าบอกว่าให้เราไปแจ้งความเอาใบแจ้งความมาเราก็ต้องไปแจ้งความก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ตลอกันเนาะแต่ว่าผมจะไม่ถ่ายนะครับที่ตลอนะครับไป let's go สรุปลุงเสกก็ไม่ได้ไป สถานีตำรวจนะครับพอดีแวะไปที่ตรอใกล้บ้านก่อนเนาะไปสอบถามเขาก่อนว่าเราทำตัวนี้หายเนี่ยเราเตรียมอะไรไปมั่งนะครับทีนี้ไปก็เจ้าหน้าที่ที่ตรอเขาบอกว่าโอ้ยน้องไม่ต้องไปแจ้งหรอกนะครับน้องยังมีใบตัวนี้อยู่ไหมผมบอกโอ้ผมมีอยู่เนี่ยถ้าไอ้นี่หายนะครับ คุณมีตัวนี้ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับนะแต่ถ้าใครกังวลนะครับ ก็ไปแจ้งไว้ก็ดีเหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมไม่ไปเนาะผมก็เลยถามว่าพี่ถ้ามันหายอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีไว้ข้างหลังเนี่ยติด ตำรวจไม่จับเหรอ เขาบอกว่าน้องเอาตัวนี้ให้ตำรวจดูนะครับ มันก็จะระบุว่าเราไปต่อวันที่เท่าไหร่สิ้นสุดวันที่เท่าไหร่ ไม่จับไม่เสียค่าปรับใดๆ ยื่นตัวนี้นะครับ ผมก็ถามเจ้าหน้าที่อีกคนเขาบอก ก็ ให้คำตอบมาเหมือนกันนะครับบอกไม่ต้องนะครับ ถ้าเราไปแจ้งความนะครับ แจ้งเสร็จเราจ้างเขาทำก็400-500นะครับ แต่ถ้าใครมีเวลาก็ไปเองได้ที่ขนส่งนะครับ แต่เขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่ ไม่มีเวลานี่เยอะนะครับนะ ที่จะไปเองส่วนใหญ่ก็จะจ้างเขาเนาะนะครับแต่เขาบอกว่าถ้าเรามีตัวนี้ยังมีตัวนี้อยู่ไม่เสียอะไรสักบาทนะครับยื่นให้ตำรวจดูนะครับว่าเราต่อวันที่เท่าไหร่นะครับตามเล่มตามอะไรเนี่ยนะครับควรที่จะมีพวกนี้ไว้ด้วยนะครับเนี่ย3สิ่งเนี่ยพรบใบคู่มือเนี่ยนะครับให้ตำรวจดูเนาะเพียงแต่ตัวนี้มันหายเราก็แจ้งเขาบอกว่าไม่รู้มันหล่นหายที่ไหนนะครับมันจะไม่เสียเลยเขาบอกไม่เสียสักบาทเดียวนะครับ ย้ำเลยว่าไม่เสียเขาบอกอันนี้ลองให้เพื่อนๆไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่ตลอ.ดูก่อนว่าเราทำใบตัวนี้หายเนี่ยเวลาตำรวจเรียก เราเอาอะไรยื่นให้เขาดูนะครับนี่เขาบอกว่ายื่นตัวนี้นะครับจะไม่เสียอะไรเลยเพราะว่าตัวนี้มันหล่นหายตรงไหนไม่รู้แต่ถ้าเราไปจ้างเขาทำก็400-500นะครับ เขาบอกว่าเก็บเงิน400-500ไว้กินข้าวดีกว่าช่วงนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะก็ คนไหนที่อยู่ใกล้ตลอ.นะครับหรือลองสอบถามดูก่อนก็ได้เนาะเผื่อลุงเสกอาจจะอธิบายไม่ถูกต้องทุกข้อนะก็ยังไงก็ลองไปสอบถามก่อนนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ